สวัสดีพี่สู่ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของอาจารย์ไก่วันจันทร์ที่สามมิถุนายนสองห้าหกเจ็ด เมื่อวัน ศุกร์ลาวพัฒนาสามตัวบนมันออก สามศูนย์สาม สองตัวล่างก็คือสามสาม เมื่อวันศุกร์เบิ้ลเนาะพี่น้องเบิ้ลสามสาม มาเบิ่งมือวันจันทร์มันขี่เป่าขี่เบิ้ลมาเนาะพี่น้องเนาะคือขี่บ่เป่าบ่เบิ้ลหรอกที่ เอามาตามกันต่อ เบิ่งแตตัวเลขเอาได้พี่น้องเสียงกระดังแน่ วันจันทร์ วันจันทร์ที่สาม สอง ห้า หก เจ็ด พี่น้องท่านใดสนใจเขากลุ่มก็เขาได้เด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ในกลุ่มหันกะ กะลงในกลุ่มก็มีไห้มีห้าน้อยมีเล่า เดี๋ยวแปดโมงเนี่ยกะ น้อยยามมื้อเช้าก็มี ตอนนี้น้อยกำลังแล่นเลยแหละแล้วว่าเล่า เล่าสันติภาพเนาะ ใกล้จะออกแล้วพี่น้อง อันนี้คือลาวพัฒนาได้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือลาวพัฒนาของอาจารย์ไก่ ลาวพัฒนา อันนี้คือของอาจารย์ไก่ วิ่ง วิ่งลูดบนล่าง วิ่งลูดบนล่าง สี่ วิ่งลูดบนล่างสี่กับห้า ส่วนจับคู่ ส่วนจับคู่ก็สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม เขียนผิดพี่น้อง สี่ สี่เจ็ด สี่แปด ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม แล้วก็ห้าเจ็ด เก้าคู่บนล่างไปกลับ ส่วนสามตัวเนาะพี่น้องเลขสะเลขสามตัว หนึ่ง สี่ สอง สอง ห้า สอง เลขสาม สามตัวเนาะพี่น้อง หนึ่งสี่สองสองห้าสอง ส่วนตัวเน้น เลขวิ่งนี่เน้นที่สี่ได้พี่น้องเน้นที่สี่ ส่วนตัวเน้นจับคู่นี่ก็คือสี่สอง ถ้าหามากก็คือหาสอง วิ่งลูดบนล่าง สี่กับห้าเน้นที่สี่ เน้นที่สี่ ส่วนจับคู่ตัวเน้นก็คือ ก็เลย สี่สองตัวเน้น กลับน้ำได้พี่น้องได้บนล่างไปกลับแล้วก็ ถ้าสี่สองมากก็คือหาสองละพี่น้อง เก้าคู่เก้าหาง บนล่างไปกลับ จันทร์ที่สามมิถุนา สองห้าหกเจ็ดมือแรกในซองทุ่มเครื่องลาวพัฒนาอาจารย์ไก่ บนล่างวิ่งลูดสี่กับห้าเน้นที่สี่ส่วนจับคู่หลักสี่ก็คือสี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่เจ็ดสี่แปด ส่วนหลักห้าเนี่ยก็คือหาหนึ่งหาสองหาสามหาเจ็ด ส่วนเลขสามตัวเนี่ยก็คือหนึ่ง สี่สองสองหาสอง เน้นเพิ่นเน้นให้สองคู่ สี่สองหาสองพี่น้องสองคู่สองหางพี่น้องเข้ากับแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมักชอบตัวใดกับพิจารณาเบิ่งมาแรงนี่บ่มักเข้ากับพาน ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เอาขอบคุณอาจารย์ใกล้หลายๆครับผม ขอให้พี่น้องมันๆในแห้งปังๆกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม